ครับสวัสดีสวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดี FC สวัสดีญาติโยมพระอาจารย์ลินซีโตครับวันนี้ผมก็ได้พาทุกคนมาที่ จอมปลวกปู่เสรีนะครับ ก็งวดก่อนเข้าเต็มๆครับ 094ถูกกันทั่วหน้าทั่วตาเลยครับงวดนี้ก็ได้มาทำพิธี คนที่จุดนะมีคนเดียวในหมู่บ้านครับแล้วก็มาทำพิธีจุดธูป จุดธูปอยู่ตอนนี้คนกำลังมุงกันอยู่ครับทุกคน รอให้ธูป ไหม้แล้วของที่ย่างเข้าไปเนาะ เพิ่นว่าเลขลาวนี่นะเข้าทุกงวดครับเข้าทุกมื้อนำแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเอาเบอร์เขาไผเพื่อ บัดนี้ผมก็อยู่ไกลเนาะถ้าจะขี่มานี่ก็เกือบ2 ชั่วโมงครับกว่าจะมาถึงที่นี่ได้ก็นั่งมอเตอร์ไซค์แว่นๆมานะครับทุกคน มาเพื่อพี่เพื่อน้อง อยากให้พ่อแม่พี่น้องนี่ถูกหวยถูก รับโชคกันนะครับแต่ว่าผมก็ซื้อลอตเตอรี่อยู่แต่ก็บ่เคยถูกจักเทื่อนะ วันนี้ก็ได้มาถึงที่แล้ว วันนี้ก็น่าจะ เข้านะเต็มๆ ผมก็เห็นแล้วผมก็จะไปซื้อทันทีเลยประมาณนี้ครับทุกคน ผมก็จะลงให้กับทุกคน ได้ชมกัน ครับก็มียูทูบเบอร์มาเยอะแยะมากมายครับ ทั้งมืออาชีพมือสมัครเล่นอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้เขาเจ้าครับเพราะว่ามีช่องน้อยเนาะบ่คือช่องใหญ่มีแต่คนช่องใหญ่พุ่นน่ะ เนี่ยครับข้างทางมันก็ยื่นมือครับยื่นผ้า เอาเลขกันมานี่ ลอตเตอรี่นี่เพิ่นก็สิดึง มีตัวปุ๊บเพิ่นก็สิดึงเอาไว้เลยเพิ่นบ่ขาย <laughs> ลอตเตอรี่เพิ่นเว้ากันว่าออกมาปุ๊บดึงออกรถอยู่นี่ <laughs> เออเอาไปขายราคาขึ้น ใบละ200ซื้อบ่วะติ <laughs>
เรื่องงานซื้อฮอด250
เอามาแล้วมาแล้วรถใหญ่มา ครับทุกคนตอนนี้ก็รอกันก่อนครับทุกคนแดดฮ้อน เดี๋ยวย่างไปเบิ่งใกล้ๆกันนะ ผ่านรุ่นเลขไปนำกันเด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็ทั้งนี้คน หุ่มเต็มเลยครับทุกคน
วันนี้มาคนเดียว
นี่เพิ่นก็
ไหว
เบิ่งแล้ว
ไปคนเดียว
เอาไม้เมื่อนี่ก็ให้เห็นแล้ว
ตอนนี้ทุกคนก็มายืนท่ากัน
แล้วมันไป นี่ ได้แล้ว
สุดแล้วนะครับเด้อใหม่แล้ว
ตอนนี้คนจุดใหม่ไปแล้วครับทุกคน
เฮ็ดครับเพิ่นลุกแล้ว
เตรียมรุ่นกันนะเตรียมรุ่นกัน เขาคงจะไม่ได้เข้าไปง่ายหรอกครับก็ถ่ายกับเจ้าเข้าไปกันครบแล้ว
กำลังเข้าทางเพิ่นพาเฮ็ดพาทำนะครับเนาะ
วันนี้เจ้ามืองวดนี้เจ้ามือนี่เสียเงินหนังแน่งานนี้ อย่างน้อยต่ำกว่า10 ล้าน20 ล้านเลยงานนี้ นะ ตอนนี้กำลังเริ่มกันลุกแล้วครับ สาธุ
173
ตอนนี้ดูอยู่26คนครับก็ รุ่นเลขอยู่ด้วยกันนะทุกคนเนาะ พูดกันสัก6คนนี่แหละ
73ว่าซั่น พี่น้อง ได้บาท173เด้อ เฮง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 นำสุคนเฮงนำสุคน
ตอนนี้ก็เก็บบรรยากาศก่อนครับทุกคน รอให้ข้าเจ้า ออกมาให้เบิดก่อนนะ
ใช่บาท
อย่าง173 173เนาะ ครับทุกคนตอนนี้ก็แย่งกันอยู่เดี๋ยวห้องเข้าไปเบื้องที่หลังเนาะ เบื้องบรรยากาศของ พ่อพี่น้อง ที่มาร่วมงานขอหวยไงกันครับวันนี้ก็ มากันทั่วหน้าทั่วตากันเลยครับโอ้โหลอตเตอรี่ก็เริ่มขายกัน มันจะมีให้ขายบ่ล่ะ ได้ยินแต่ว่า173ด้วยทุกคน173แล้วทุกคนจำไว้เลย73นี่คือนะครับทุกคนอู้งามหลาย73นี่
เพิ่นมาตัวดักไป
ครับ173ทุกคนว่า
ฉันจะมาเขียนน้ำเนี่ยเขียนน้ำเนี่ย
<coughs>
เดี๋ยว
ตายน้ำแน่น
ทุกคนเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศตอนนี้เขายังไม่ได้เทื่อครับ จะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งกันเต็มๆเลยนะว่านี่โอ้ยคนหลายขนาด เต็มเลย แต่ว่าเลขลาวนี่ก็จะลืมชื่อเด้อมื้อนี้เด้อเผื่อมันออก นำเลขลาวกันนั้น ถอยครับถอยถอย รถลาลาพูดนะครับทุกคน คน ปานบุญพระเวทพูดนะครับโอ้โหโอ้โหปานงานวัดนะครับ โคตรละโคตรหลายโคตรหลาย เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆกัน ถ่ายไปถ่ายแล้วบ่ครับ
บ่ได้ เพิ่นทายมาเด้นี่ ได้ไป ได้ไปถ่ายน้ำเนี่ย เอาบ่ซัดอีก กัดบ่ ไปถ่ายน้ำเนี่ย ได้ ถ่ายน้ำแน่
ตัวไหนเนาะ
ค่ะ
ครับเป็นไทยเอาไว้เบิ่งแล้วครับทุกคนเบิ่ง โอ้ <laughs> ตอนนี้ก็ฮู้แล้วครับว่าเป็น173เดี๋ยวเราเข้าไป เบิ่งใกล้ๆกัน เนาะตอนนี้ก็เพิ่มกัน ถ่ายแล้วออกได้เลยครับ
ได้แล้วก็ได้
ผมเอาเกิดเนี่ย ให้ผมเอารองเท้าเนี่ยครับ
ขยายเอารองเท้านี่ รองเท้าแล้วก็เอาเขาก็ได้ รองเท้าเนี่ย พยายแล้วไปพยาย บ่ได้ ทายโดนแถวว่าไงเสียไรน่ะ โอ้ยบ่ได้แล้วทายให้บ่
ใส่บัวเกิดมาห้าเนี่ย ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นมันไก่หมด
แล้วคนจะออกไปวันที่ให้มันออกไปนะ
173นะครับทุกคน173นะเนี่ยไปไกลๆเห็นแล้วครับ อ๋อ173 173เด้อพี่น้องเอ้ยขอให้โชคดีทุกคนเด้อ งวดนี้
พยายยับออกพยาย
สีขาวแม่ตา สีขาวๆนะเออละ
โอ้ยเราบ่เห็นหุง
ออกมาบัดนี้นะ เอาตาเอา ไปเห็นแน่นี่ สีขาวนี่เด้อสีขาวนี่เด้อ
พาไปซื้อนะครับอย่าเบิดเด้อครับเด้อ173เดี๋ยวเบิดลอตเตอรี่เบิด
ถ่ายแล้วเสร็จแล้วออกมาคนอื่นจะได้เข้าบ้างนะคะขอความร่วมมือใจเพิ่นใจเฮาเนาะค่ะเนาะเฮาเข้ามาเพิ่นก็อยากเข้ามาคือเฮา เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮาถ่ายแล้วเฮาออกถ่ายแล้วออกถ่ายแล้วออกเพิ่นจะได้เข้ามา
ครับตอนนี้ก็ได้ตัว173นะครับถึงแม้ จะเข้าไปถ่ายลำบากเนี่ยครับทุกคนเพิ่นกะถ่ายออกมาให้เบิ่งแล้วครับเนาะอย่าลืมแล้วกันนะว่า
อยากมาคือเฮา
เป็น
แม่ค่ะไปถ่ายเอาทั้งกันบ่ได้สิค่ะเป็นจังไดก่อ จะได้ของแท้ ได้ของแท้โอ้ย
ครับสรุปก็ เลขที่เพิ่นจุดมื้อนี้ก็เป็น173นะครับทุกคน ถึงแม้จะเข้าว่าได้กับฮู้เนาะว่ามันออกอย่างตัวอย่างเนาะทุกคนก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ผมก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่งวดหน้านะครับทุกคนนะ งวดนี้ก็ ขอให้ทุกคนมีดวงเฮงๆรวยๆร่ำๆรวยๆกันเด้อ สวัสดีครับ